วันนี้รถแคมปิ้งเราก็ออกโรงนะคะทุกคนออกมาจอดอยู่ที่ลานของเราเองนะจ๊ะ วันนี้มาค่ำหน่อยไปซื้อของนะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะให้ช่างเขาติดไฟก่อนนะคะ เราจะได้มองเห็นนะคะทุกคน
นี่ค่ะ แม่ แม่กำลังกางเต็นท์นะคะกางวอซิ่ง ก็มีน้องหมาด้วยนะคะ เป็นลูกสมุนนะคะ
เอาไปโชว์หน่อยลูกสมุน
นี่ค่ะลูกสมุนใจน้อย
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้องดอกแก้ว
โอเค
ตัวใหญ่มาก
ลูกแป้
ว่ากดติดตาม โอ้ย อีนี่ไหม ไป
โอ้ยให้ไปเบาไปเอ้ยมันนั่นมันเอาเสือก เอาไปพูดไปพูด
ตอนนี้นะ
ดอกแก้ว
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะดอกแก้วมาแล้วนะคะ แล้วก็ กดติดตามรถครอบครัวรถ รถตู้นั่นนะคะ ลืมกดติดตามปีใหม่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเปาอย่าไปเทียงกัน
ตอนนี้นะคะแม่เขากำลัง กำลังเอาเชือกมานะคะ แล้วพ่อกำลังกำลังทำหลังคารถนะคะ แล้ว จบ จะ ตอนไม่ใช่ ตอนตอนเช้าเจอกันนะคะ
เอายัง
เอา
ตอนเช้าเจอกันอะไรเราต้องกางแคมป์แล้วก็เราก็จะกินหมูกระทะกันค่ะ
ตอนนี้นะคะขอ แคมป์เสร็จก็กินหมูกระทะเลยนะคะ
โอเคแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เสร็จนะคะ
ใช่ตอนนี้มีหมากัดนิ้วคนด้วยนะคะ
เปาไปถืออันนี้เปา
นู่นนะคะ
ไปไปไปเตรียมตัวเอาของตัวเองใครจะตอกสมอก็ไปอันนี้ค่ะ
หนูค่ะ
ไป
ต่างสมอนะคะ
ไปตอกได้
ตอบโดนมือตัวเองด้วยนะคะ พี่ปังว่าเขาก็ สารแคมเขาไม่พูดอย่างนั้น
ทีมงานของเราก็กางออนนิ่งใช่ไหมทุกคนดูทีมงานสองหมาน้อยตัวนั้นเขาก็ทำกำลังวุ่นวายกันนะคะนี่อันนี้พี่ดอกเงินอันนี้น้องดอกทองอันนี้น้องดอกแก้วนะคะพี่ๆอันนี้น้องดอกอัญชันนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะแม่ แม่กำลังแคมปิ้งใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ กดติดตามช่องลูก ปู่บัดดี้ด้วยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ตอนนั้นนะตอนนี้นะคะแม่กันพ่อกันละ พี่เปากำลังกางโต๊ะนะคะมันเปื่อนพ่อกำลัง ก็ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ แม่กับน้องหมาอยู่ตรงนี้นะคะ น้องหมาอยู่ตรงนี้นะ เล่นอยู่อันนี้คือลูกสมุนนะคะ นี่ก็คือลูกสมุนอีกนะคะ นี่ค่ะลูกสมุนดื้ออันนี้ลูกสมุนดื้อมาก อันนู้นลูกสมุนดื้อมากอันนี้ลูกสมุนดื้อมาก ดื้ออันนี้ก็ไม่ไม่ดื้อเท่าไหร่นะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะตัวใหญ่สุด เพราะว่าตัวใหญ่สุดไม่รบกวนใคร
ตอนนี้เราก็กางออนนิ่งเรียบร้อยนะคะพี่ๆเนี่ยวันนี้เราจะมีปาร์ตี้อะไรคะ
คะ ฮะ
วันนี้จะมีปาร์ตี้อะไรคะ
ปา ปาร์ตี้ ปาร์ตี้หมูกระทะค่ะ
โอเควันนี้เราจะกินหมูกระทะกันทั้งหมดสี่คนนะคะพี่ๆตอนนี้เราก็กางออนนิ่งแล้วก็จะมีติดไฟนะคะ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า
เอา
ห้า
สี่
หนึ่งสองสาม สี่
เออ
ห้า
โอ้ยอยู่ไปนับท้องภูเก่า นะคะคุณเปาก็กางโต๊ะเก้าอี้ของเขานะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะเอาเตรียมของมาแล้วนะคะ
ตรงตุยตรงตุยตรงตุยนะคะ แม่กำลังช่วยพี่เปาอยู่นะคะ พ่อกำลังจัดไฟตรง แต่งไฟให้มันเหมือนวันวัน วัน วัน วันปีใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แม่กำลังจัดเตรียมหมูกระทะนะคะ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นเตานะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเอาอันนี้ใส่นะคะ ทุกคนนี่เป็นเตา
อืมคนคนตานี่
อันนี้ขนเป็นเตาขนตา เตา หมูกระทะแบบใช้เตาแก๊สได้นะคะ ทุกคนนี่เราใช้กับเตาแก๊สปิ้งนี่ของเรานะคะ เอาเอาเอาตีกันเหรอเนี่ย
ตีมัน
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้หมูสุกก่อนนะคะนะทีมงานสองเอ้ยประมาณหนึ่งตัวอยู่นะอีกหนึ่งตัวไปไหนไม่รู้ คุณคุณไปหานั่งเน็ตนะคะ
พี่แม่
เดี๋ยว ให้หมูสุกกันนะคะ ทุกคนจะเริ่ม รีรันกันแล้วโอ้รีรันลืมกันแล้วค่ะทุกคนนี่หมูกระทะ หอมหอม
กินด้วยสิ ตัด อร่อยไหมคะ
แซ่บครับ
แซ่บคืออะไร
แซ่บครับ อะไร
ช่วย
อะไร
ช่วยเขามากินหน่อย
อะไรคะ
ช่วยเขามากินหน่อยค่ะ
ชวนเขามากินชวนใครอะคะ ตัวเองก็ชวนสิคะ
ก็ชวนพี่ๆไงค่ะ
ก็บอกว่าแซ่บอยู่แซ่บอยู่
บอกหน่อยค่ะว่าแซ่บอีหลีไหมคะ
เออแซ่บอีหลีนี่แหละ
คุณแม่มีแซ่บไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะแซ่บแห้ง
พี่ปาอร่อยไหมคะ
เอออร่อยมากครับอิ่มแล้วครับ
เอาแล้วดูเธอเนี่ย
อาจารย์อร่อยไหม
นะ
อร่อย มาก
แซ่บแซ่บ
ปิดปิดปิด
พูดสิแซ่บหลาย
เอามาเอามามาเนี่ยมาเข้าให้แม่
แซ่บหลาย
อย่าให้
ข้าวอิ่มยังเนี่ย
เรา
เนี่ยอันนี้เขาก็เล่นกันอยู่นะคะยังไม่นอนนะจ๊ะทุกคนนี่อันนี้พี่ดอกเงินนะจ๊ะ อันนี้น้องดอกแก้วกับน้องดอกทองนะจ๊ะเอาเอาปีนหอบปะงางอ่ะดอกแก้วเอ้ย เขาดูหนังข้างในนะคะทุกคนนี่บรรยากาศของเรานะจ๊ะเดี๋ยวนอนก่อนนะคะพี่ๆนี่เดี๋ยวไปดูด้านในนะคะว่าเขาทำอะไรกันนะคะอยู่หลายคน ทำอะไร โอ้โห นั่นจ๋า
ดูซีรีส์
เจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆ
เฮล เฮลหมาป่า
ตอนนี้ดูหนังอะไรคะ เอ้าไม่ใครตอบ นี่ดูหนังนะคะทุกคน โรงหนังส่วนตัวนะจ๊ะพี่ๆกระหึ่มตึมๆ
พี่น้ำอะไร พี่น้ำอะไร
เพิ่งมาถึง น้ำหมอกดูหมอกมันลงเห็นไหมเนี่ย โอนไปแทน
ก็
camping เราไม่ได้เก็บนะคะ ทุกคนเราจะต่อแคมป์อีกนะคะพี่ๆเพราะว่ามันกลางแล้วขี้เกียจ เก็บนะคะ เอาไว้นี่ก่อนนะจ๊ะใน